ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะเป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้า การดึงแฟนเก่ากลับมา แล้วก็เรื่องของปัญหาเกี่ยวกับการ reunion ของ twin flame นะคะ ส่วนใครที่อยากผูกจิตผูกรัก ดึงแฟนเก่ากลับมา หรือว่าอยากจะปรึกษานะคะ ก็รีบๆปรึกษาได้เลยนะคะ โปร2แถม1ยังอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะคะ เดี๋ยว สิ้นเดือนนี้เราจะปรับราคาขึ้นแล้วนะคะ รีบๆเลยนะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนี้นะ ก็รีบๆเลยนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไร Hierophant High Priestess 8ดาบ ไพ่แต่งงาน ไพ่4เหรียญนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่อะค่ะ คือมันเป็นพลังงาน รักสามเศร้านิดนึงนะ คือเหมือนเขาอะ เขาน่าจะมีคนของเขาหรือว่ามีใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เหมือนประมาณว่าเขาอะก็พยายามที่จะหักห้ามใจของตัวเขาเอง เพราะว่าการที่เขาแบบมายุ่งเกี่ยวกับคุณหรือว่ามาคบกับคุณอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ10ดาบ เขารู้อยู่แล้วว่าจุดจบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเป็นได้แค่เพื่อนกันนะคะ แล้วก็ มันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง เขาเหมือนแบบ มองภาพอนาคตอยู่แล้วค่ะว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคงจะได้มากที่สุดอะคือความไม่ชัดเจน ความแบบ สถานะแค่นี้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาแบบ คิดนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าโอเค เราสองคนน่ะ คงแบบ ไม่ได้เป็น สถานะอื่นๆ หรือว่าเป็นตัวจริงชัดเจนหรอก เพราะว่าตัวเขาเองก็มีคนของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขยับเขยื้อนตัวเองไม่ค่อยได้เลย The Star The Sun คือถามว่าเขาอะคิด อยากเริ่มต้นใหม่กับเราไหม คือเขาคิดนะ แล้วเขาก็รู้สึกแบบเสียดายนะคะ เสียดายโอกาส เสียดาย ที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคงได้แค่นี้แหละ มันคงแบบว่า ไม่สามารถที่จะแบบ คบกันได้ หรือว่าเป็นแฟนกันได้ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีความแบบเสียดายอยู่ตรงนั้นมากๆนะ แต่ว่า ก็จะทำยังไงได้ เขาก็รู้สึกว่า มันคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่เขาจะทำได้นะคะณเวลานี้อะไรอย่างเงี้ย เก้าถ้วย Queen of Swords Justice สองเหรียญ The Empress ก็ มันจำเป็นนะคะ ที่มันจะต้องเลือกความถูกต้องความยุติธรรมเนาะ แต่ว่าเอาตรงๆนะ เขาอะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย แล้วเขาก็สับสน ความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันเนาะ เพราะว่า ด้วยธรรมชาติของคนคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่แบบเจ้าชู้นะ เขาก็เจ้าชู้ระดับหนึ่ง แล้วก็เขาก็ผ่านความรัก เรื่องราวอะไรต่างๆมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งในมุมมองของเขาอ่ะ เขารู้สึกว่า เขากะจะเล่นๆกับคุณเนาะ แล้วเขาก็กะจะแบบว่าไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไร แต่ทีเนี้ย ด้วยความผูกพันอะไรหลายๆอย่างนะ ซึ่งบี้มองว่า คุณกับเขามีความเป็นอดีตชาติต่อกัน มันมีความแบบผูกพันอะไรบางอย่าง อย่างบอกไม่ถูกอ่ะ มันเลยทำให้กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน เหมือน มันติดอยู่ในใจแล้วมันแบบเอาออกจากหัวไม่ได้ คือพยายามที่จะตัด เพราะว่าเหมือนประมาณว่าเสือจะไม่หลงรักเหยื่ออะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเขา ตั้งใจแต่แรก รู้แต่แรกอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ยังไงมันก็เป็นได้แค่นี้ แต่ทีเนี้ย มันเหมือนกับ มันไม่สามารถที่จะแบบ เป็นไปได้มากกว่านี้แล้วอะ มันเลยทำให้เขาอึดอัด ที่โอเค อุตส่าห์แบบไม่เผลอใจไปรักแล้ว แต่สุดท้าย มันทำไม่ได้อะไรเงี้ย ควีนถือถ้วย ใช่ คือมันก็กลายเป็นแบบว่า มันเผลอไปรักแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กะจะไม่รักไม่รักก็ ไปรักอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งไม้เท้าสามเหรียญ เขาชอบเราไหม บี้ว่าเขาอ่ะก็ อาจจะยังไม่ได้ให้ใจเราขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าเขารู้อยู่แต่แรกแล้วอะ ว่าความสัมพันธ์มันเป็นได้มากที่สุดในรูปแบบไหน เขาก็ตั้ง mindset ในตัวของเขาอยู่แล้วว่าโอเค เรากับเขาเนี่ยมันต้องชิลๆนะ มันต้องไม่ผูกมัดกันนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ ในจิตใต้สำนึกข้างในอะค่ะ มันคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา คือ ไม่ได้เอาใจลงไปเล่น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ที่จะเอาคุณออกจากหัวอะไรอย่างเงี้ย แบบมันทำไม่ได้จริงๆเนาะ เจ็ดดาบ แล้วการที่เขาจะมาเจอคุณได้หรือว่า จะมาใช้เวลากับคุณน่ะ มันต้องใช้ความพยายามในการหลบๆซ่อนๆอย่างสูงมากเลยค่ะ มันเลยทำให้เขาแบบ รู้สึกว่าโอเคแบบ ตัดปัญหาตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอะมันจะเลิศกว่าเนาะ ที่เขาจะจำเป็นที่จะต้องแบบหลบๆซ่อนๆเนาะ แต่ถามว่าความรู้สึกอะเขารักเราไหมหรือเขาชอบเราไหม เขาชอบเรามาก ชอบแบบทั้งรู้สึก รักโดยไม่มีเหตุผล รู้สึกถูกชะตา รู้สึกแบบเอ้ยมันใช่อะไรเงี้ย แต่ มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดีนะคะ มันเหมือนมันต้องหลบๆซ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งคนคนนี้เขาก็ ถามว่าเขาเป็นเจ้าชู้ไหม เขาก็เป็นคนเจ้าชู้ แต่ว่าถ้าให้เขาเลือกอะค่ะ เขาก็ต้องเลือกคนของเขาอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ เจ็ดเหรียญ ถามว่า ท้ายที่สุดอะคือบี้ว่านะ สุดท้ายอะเขาจะทน ความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ แล้วเขาจะกลับมาหาคุณนะ คือตอนเนี้ย เขาน่าจะเลือกความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ เขาเลือกคนของเขา เขาเลือกคนที่มาก่อนเนาะ แต่ทีเนี้ย เขาก็เหมือนแบบ ทรมานอะ เหมือน โอเค เหมือนเราอะไปเล่นกับความรู้สึกของอีกคนนึง ทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่า ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไม่ได้เหมือนเขาอะไปเล่นกับความรู้สึกของเรา ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเรากับเขาอะมันพัฒนากันไม่ได้เนาะ แต่ทีเนี้ยพอไปไปมากลับกลายเป็นตัวเขาเองอะรู้สึก เอง รู้สึกกับเรามากเองอะไรเงี้ย เขากลับกลายเป็นแบบว่าเขารู้สึกกับเรามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ของชาวกองนี้นะคะ มังกร ธนู พฤษภนะคะ แล้วก็เมษ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะคะ ทรมานจากความเหินห่างและเย็นชา ใช่ เดี๋ยวเขาจะห่างกับคุณไปแล้วเขาจะรู้สึกทรมานตัวเองนะคะ ที่ไม่กล้าเริ่มเพราะไม่รู้จะเริ่มยังไง เธอรู้ใจฉันที่สุดแล้ว ขอบคุณที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง ขอบคุณที่อดทนเพื่อฉัน อดทนคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ ใช้ความอดทนมากนะคะ ในการที่ไม่มีคนอยู่ในชีวิต Romantic Angel นะคะ Let's go control issue คุณก็ปล่อยให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะ มันเป็นไปนะคะ ตามธรรมชาติของมัน ตอนนี้คือเขามีเรื่องปิดบังคุณอยู่เนาะ เขามีความซ่อนเร้น เขามีความลับ เขา ถ้าพูดตรงๆเขาการล่อนปิ้นป้อนอะไรของเขานั่นน่ะ ปล่อยให้เขาโดนเวรกรรมเนาะ แล้วก็ past life relationship คุณกับเขามันมีความผูกพันกันอยู่แล้ว ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ Make the effort ให้เขาพยายามในความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ต้องพยายามอะไรแล้วเดี๋ยวปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วก็ separation ช่วงนี้มันเป็นดวงที่คุณกับเขาต้องห่างกัน ดังนั้นไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เดี๋ยวจะวนกลับมาเองเนาะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ เราไว้เจอกันนะคะ ทุกคน ใครอยากปรึกษาอาจารย์ก็แอดไลน์มานะ ส่วนวันที่ 16-17 มีนาคมนี้นะคะ อาจารย์เปิดสอนเรียนดูดวงนะ ใครที่อยากเรียนอยากอ่านไพ่ได้นะคะ ก็มาเรียนกันได้เลยนะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย